มาเบิ่งทุกคน มาหาปลามื้อนี้ หวาดเสียวขนาดทุกคน มีแต่งู เบิ่งงูอีหยังนี่มาตายอยู่นี่ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน สบายดี FC พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคน มื้อนี้ก็มาหาปลาทุกคน สาปลากะแห้งแล้วล่ะ วันนี้ก็สิลงมือส่อนกันทุกคน อยู่ไสละวิง ปลาน้อยก็เอาได้ ปูก็เอานะทุกคนเนาะ ได้กินปลาบ่ทุกคน เบิ่งดู เอา <laughs> ปลาคือบ่มีแท้วันนี้ ปลาไปไสเบิด ได้อยู่ ได้อยู่ เอาอีกก่อน ปลา ปลาเข็ง ปลาเข็ง วันนี้ก็สิมาเป่งน้ำอีกสาหนึ่งก่อนทุกคนเนาะ ตัวนั้นแห้งแล้ว วันนี้ยังเหลือตัวนี้ มาเบิ่งดูทุกคน สิหมานบ่ ตัวนี้คือมีปลาหลายอยู่ดอก ยำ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 อยู่ ปลาน้อย ปลาน้อย สานี่ก็น้ำหลายเติบ มาเบิ่งซอยกันทุกคน ว่าแม่ปังสิไหวบ่ เบิ่งปลาน้อยคือสิมีอยู่ทุกคน เบิ่ง พุ้นพุ้นพุ้น ยุบยิบยุบยิบ บ่แห้งจักเทื่อ เมื่อยละ ปลาน้อย ปลาน้อย นี่ อุ้ย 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 นี่ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน จะเอาวิงฟ้าวสอดนะก่อนทุกคน ถ้าบ่ฟ้าวนี่เบิ่ง น้ำทางนั้นก็สิเกือนลงมาแล้ว ฟ้าวเอาคนมานี่ น้ำบ่แห้งหรอก เมื่อกี้นี่เห็นปลาค่ออยู่ทุกคน มาลุ้นไปนำกันทุกคน อยู่ไสเนาะ โอ้ใส่อีปู ปลาน้อย เอาปูเอาปูได้ปลาเอาปลา ปลาคอไปใส่เนาะ เหยียบปลาคออยู่เมื่อกี้ ปลาแต่ละตัวมึงดู โอ้ได้ปูพร้อม ปลาน้อย เบิ่งปลาทุกคน ปลาคอไปใส่เนาะเมื่อกี้แบบหมานแต่ปลาน้อยทุกคน เบิ่งได้สองสามตัวได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ คุณ ปลาน้อยปลาน้อย มาลุ้นไปนำกันทุกคน เห็นมุดมุดเขานี่ว่าสิแม่นปลาหรือแม่นหยังน้อแหงเสียวๆอยู่ทุกคน ระหวาดระแวงอยู่ โอ้ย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  โอ้ย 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 เอ้าไปใส่แล้ววันนี้ โอ้ยไปดิ ปลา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  มาเบิ่งไปนำกันมาลุ้นไปนำกันทุกคน ว่าสิแม่นตัวอีหยัง บ่กล้าเอามือจับต้องเอาไม้เอา คุณ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเป็นหยัง โอ้ปลาปลาปลาทุกคนเดี๋ยวสิจับเอาปลาคอก่อนเด้อ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย นี่เด็กๆ ปลาคอน้อย มาหาปลามื้อนี้กะได้พอป่นอยู่ทุกคน พุ่นปลาคอหลายเติบ